แมคโดนัลด์ที่อเมริกาหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าแมคโดนัลด์เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นฟาสต์ฟู้ดแต่ก็ถือว่าเป็นอาหารประจำชาติของอเมริกาไปแล้วก็ว่าได้ ดังนั้นเรามาอเมริกาทั้งทีเราจะพลาดได้ยังไง เข้ามาก็จะเจอกับหน้าจออันนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกอาหารได้เลยนะครับ ซึ่งประเทศไทยบางสาขาก็มี แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ เป็นรวบรวมอาหารที่เมนูประมาณ หนึ่งถึงสาม ดอลนะครับ แล้วก็ตอนเราไปนะครับก็จะเจอกับโปรโมชั่นนะครับที่เราสามารถซื้อ สอง อย่างในราคา สามจุดเก้าเก้า ดอลนะครับ ซึ่งก็มีประมาณนี้ สมมติเราเลือก McDouble มานะครับ คู่กับนักเก็ตนะครับ ซอสขอเป็น Honey Mustard แล้วก็ Continue จ่ายตังค์กันเลย อันนี้ถ่ายให้ดูสภาพแคชเชียร์หน้าร้านนะครับว่าเป็นยังไงกัน อันนี้ก็จะเป็นตู้ผ้าเช็ดปากนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอเมริกามากๆ อันนี้จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะครับ ซึ่งมีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เลือกเป็นโค้กแล้วกันนะครับ ง่ายดีนะครับ อันนี้จริงๆเราสั่ง take out นะครับ แต่เราก็ยังกินในร้านนะครับ อ่า แล้วก็หยิบขึ้นมานะครับ เป็นเบอร์เกอร์นะครับ หนึ่งชิ้น และนักเก็ตที่คว่ำอยู่นะครับ หนึ่งกล่อง นี่จัดเรียงสวยงาม อ่า เรามาเริ่มทานกันดีกว่านะครับ อ่า หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ความอ่าหงาย อ่า หยิบขึ้นมานะครับ ถึงแม้เป็น McDouble นะครับ แต่ก็แบนมากๆเลยนะครับ ชิ้นเล็กกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ อ่า กัดเข้าไปนี่ หั่นออกมาก็สภาพประมาณนี้